สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชฟสวัสดีน้องอ๋อมด้วยนะจ๊ะอู้ขายดิบขายดี
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วเนอะ
เจอกัน
นานๆที
แบบนี้นะ ช่วงนี้แบบหน้าฝนฝนกระหน่ำน้ำท่วมไหมแถวบ้าน
ค่ะ ค่ะ ฮะไม่ไม่เหลือ
<laughs> บ้านพี่ก็ไม่เหลือจ้ะ
ไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือใช่ไหมเป็นเขา
เช่าอยู่หน้าบ้านไงมาเลยพอดีเลยจ้ะนี่
อ่า
เลยเลยเข่า
อ่า ยังไงก็ตอนนี้เขาบอกว่าน้ำหลากกำลังมานะเขากำลังปล่อยน้ำมาด้วยนะ
อืม นี่แหละพี่ก็ต้องหาแบบเสื้อกันฝนไงแล้วไปหาที่ไหนก็ไม่เจอสักทีเอ้าปรากฏมาเจอที่นี่ Follow me ชั้นสอง
อ่า จ้ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกใจมาก
ถูกใจมาก
นี่เลย
ใหญ่มาก
ลองใส่ดูก่อนลองใส่ดูก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อนะ มีกางเกงด้วย
อ่า
เอากางเกงเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวได้ไปเอากางเกงมาให้
คุมทั้งหมด กางเกงห้อยอยู่ ไปเลยดีไหมไปเลยดีไหม
เดี๋ยว อ่า
<laughs> ตามตามน้องอ่อนไปเลยดีกว่านี่นะคะ ตอนนี้หลายคนก็หา หาเสื้อกันฝน
อาจจะกันฝน อันนี้เป็นกางเกงเขา
เนาะ นี่จะคือจะให้แบบจะให้
อ่า
เอ็ม ซี นิซี่ใส่ให้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่าไม่ต้องใส่หรอกใส่ใส่เสื้อก็ถึงเข่าแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวกางเกงจะ
<laughs> ป้องกันได้แล้ว <laughs> มันเป็น free size ใส่ได้ใส่ได้หมดแล้วครบชุดนี้เท่าไหร่คะเก่ง
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
เฮ้ยพี่คิดว่าสี่ร้อยนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะ
สองร้อยเก้าบาทนะครบชุดนะ
จ้ะใช่ค่ะ
เฮ้ย เอฟเลยได้ไหม
เอฟได้จริงๆมีมีสองแบบนะ
เลิศสิ
เป็นแบบสวมยาวเลยก็มีนะแต่ทีนี้หมดค่ะ
หรอหรอไหนไหนแบบ เอาหรอของหมด
ของหมดสั่งมาร้อยกว่าชุดหมด
ว่า นี่ไงนี่ไงมันจะเป็นแบบนี้อันหนึ่ง
อันนี้ใช่ค่ะจะเป็นแบบนี้แต่ว่าจะเป็นจะเป็นยาว
ตัวนี้บางๆนี่อันนี้แบบนี่แบบบางๆราคาเบาๆ
ยี่สิบบาท พกพา บางๆนี
ก็มี่ขายที่ Follow me เนาะ
ใช่ใช่ยี่สิบ
นี่ สองยี่สิบบาท
มีเหลืองเขียวฟ้ามีมีสีให้เลือกม่วง
อันนี้แบบนี้เยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เยอะนะคะอุ้ยแบบนี้ดีนะแต่แต่อย่างเงี้ยดีมันเป็นเสื้อด้วยกางเกงด้วยยังไงไม่มีเปียกไม่เปียกแน่นอน
อันนี้ ค่ะ อันนี้ดี ใช่ ไม่เปียก
เนี่ยเวลาเราแบบขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ ใครที่บอกว่าขับบิ๊กไบค์อยากได้เสื้อกันฝนแบบเป็นกางเกงแยกชิ้นน่ะมาที่นี่
นี่ อืม โอ้เห็นที่อื่นอ่ะสี่ร้อยห้าร้อยนะจริงๆนะ
นะคะ โอ้ยอันนี้สองร้อยกว่าบาทเอง
โอ้ Follow me ถูกมากเลยอ่ะ
ค่ะ สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
เพิ่งรู้ เดี๋ยวซื้อให้พ่อสักตัวหนึ่งดีกว่า
รีบนะเดี๋ยวหมด
นั่นสิเพราะว่าของที่เนี่ยคือหมดแล้วหมดเลยเนาะไม่มีมาเติมเนาะ
<laughs> โอ้ยแม่ดวง <laughs> ดีนะ
นี่นะ
<laughs> จ้า
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไป
background ดีมาก
อยากจะขายอะไรอีกไหมเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ
อ่า
Follow me อ่ะ
Follow me ก็เอาเป็นกลุ่มของผ้าเช็ดตัวแล้วก็เครื่องนอนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าเกษียณแล้ว
อืมโอเคโอเค เกษียณแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าหนาวด้วยเนาะใช่ไหม
ปีใหม่ ค่อยสรุปทีเดียว เพราะว่าของเราเยอะ
เรือรบอ่ะถ้ามาที่ Follow me ชั้นสอง
เยอะมาก อ่าเริ่มต้นกันเลยกับกลุ่มผ้าเช็ดตัวนะคะ
จ้ะ
อ่าไล่อย่างนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้คือเตรียมไว้แล้วนะสำหรับงานเกษียณเนาะ
นี่เราทำเซ็ตสำหรับของขวัญเลย
ใช่ค่ะ อ่าถ้าลูกค้าแบบว่าต้องการที่จะได้แบบว่าใส่กล่องมีโบติดโบเรามีให้กล่องเรามีให้
อืม อืม
กล่องยี่สิบเก้าบาท
ถูกมาก
ถูกมากแล้วก็กล่องยี่สิบเก้าบาทแล้วก็โบโบนี่
มาก
ฟรีฟรีให้เลยนะคะ
ว้าว
แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวเริ่มต้นที่สาลูนะคะ
คือราคาเนี้ยร้อยแปดสิบร้อยร้อยสี่สิบแปดบาทนี่คือเรารวมหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
ร้อยสี่สิบแปดนี่คือรวมกล่องค่ะใช่ค่ะผ้าเช็ดตัวร้อยยี่สิบเก้ากล่องยี่สิบเก้าแค่นั้น
ถูกมาก กล่องก็พรีเมียมมากเลยเนาะ
ใช่สวย
นี่ผ้าสลูเนี่ยซีซีซื้อไปแล้วผืนหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ซับน้ำแบบมันจะ
วันนี้โดนเหมาเยอะนะเนี่ย
มันจะซับแบบหมาดๆมันทำให้ผิวเราไม่แห้งพอมันหมาดๆปุ๊บเออผ้าสลูพอเราหมาดๆปุ๊บแล้วก็แบบทาโลชั่นเข้าไปอย่างเงี้ยดีดีดีมากแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่ ผ้าสาลู ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วไม่เป็นขนด้วยนะใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยใช้ดีมาก
ใช่ใช่ นี่นี่เอ็มซีซีเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช้ดีมากเลย
<laughs> ค่ะ มีสีให้เลือกนะคะ
แล้วถูกถูกอ่ะ
ชอบสีอ่อนสีเข้มเรามีนะคะ
อืมร้อยยี่สิบเก้าบาทจัดเลยนะคะพิเศษมาก
จ้ะ อ่ะ อันนี้คอตตอนนะคะอ๋อเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
คอตตอนนี่จะแบบนุ่มจะเน้นความนุ่ม
<laughs> จ้ะ วันนี้โดนเหมาเยอะค่ะผ้าเช็ดตัว
ซับน้ำดี
หน้าหน้าฝนแล้วนะคะอาจจะซักแล้วไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะซื้อไปเป็นของขวัญก็ดีนะคะเมื่อ
ซื้อไปหลายๆผืนไงเพราะซักไม่แห้ง
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าก็ก็โดนเหมาไปเป็นของขวัญนะคะ
มันถูกมากเลยไงถูกมากก็เลยต้องบอกซื้อผืนเดียวไม่ได้เราต้องเหมาเหมาไปแจกเลย
ใช่ ค่ะ คอตตอนเราจะมีไล่เกรดไปเลยนะคะตั้งแต่เกรดธรรมดาพรีเมียมอันนี้ขึ้นไปเลยนะคะ
อืมเนี่ยไล่ไป
ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า
สองห้าเก้า
ผืนใหญ่นะคะลูกค้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยผืนใหญ่นะคะ
เนี่ยเนี่ยดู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 
ผ้านุ่มมากวันนี้โดนเหมาไปยี่สิบผืนนะคะ
ว้าวอุผ้านุ่มจริงๆเป็น
จ้ะ นี่
original เลยถ้าเป็น cotton
มี สีฟ้าชมพูโอรสแล้วก็สีเทาสีเหลือง
ลายสวยๆอ่ะ
ค่ะใช่
ลายสวยเนี่ยสีชมพูแบบลายสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เข้าใหม่นะคะสินค้าเข้าใหม่นะ
ดูสิ ลายสวยมากเลย
ใครที่อยากได้คอลเลกชันใหม่มาเลยนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีเติมนะคะเป็นจะเป็นคอลเลคชันคอลเลคชันใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย Follow me อ่ะ
จ้า ใช่ เพราะเราจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน
ถ้า
อย่างผ้าเช็ดตัวที่ใช้ในโรงแรมรีสอร์ทเนี้ยเราก็ยังมีนะคะ
อืมสไตล์นี้เลย อุ้ยใช่เลยอ่ะใช่เลย
ก็ ผืนใหญ่มากนะคะลูกค้า ถ้าใครสนใจนะคะอันนี้ผืนใหญ่มาก
อืม นุ่มมาก
ดีเจนุ้ยซี่นี่เราใส่พันสองรอบนะ
ใช่จ้ะ <laughs> ทำไมรู้
<laughs> ดูหุ่น
นี่นี่ซื้อเป็นผ้าห่มเลยนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
ใช้ได้สองอย่างเลยเป็นผ้าห่มได้ด้วยเช็ดตัวได้ด้วย
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสองห้าเก้านะคะมีถักทอ
ประหยัด พรีเมียมมากเนี่ยใส่กล่อง
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นถักทอแล้วก็ใส่กล่องให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่แบบว่า อยากส่งต่อเลยส่งมอบ
มอบ อืมเป็นของขวัญ
ห้างเราก็จัดงานสัมมนาหรือว่าจัดงานสังสรรค์อยู่เรื่อยอยากได้ของขวัญก็ลงมาเลย
แวะมาเลยจ้ะมาจากชั้นห้าลงมาลงมา
แวะมาเลยค่ะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
บันไดมันต่อกันอยู่แล้วชั้นสองเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
มาได้เลยได้ของถูกของดี
ตัวนี้ราคารวมกล่องอยู่ที่สองร้อยแปดสิบแปดบาท
ถูกมาก
ไม่ถึงสามร้อยนะคะ
นี่เดี๋ยวปีใหม่ก็ซื้อมาจับฉลากปีใหม่ด้วยนะอันนี้ดีมากเลย
ใช่ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวโซนด้านหน้าผ้าเช็ดตัวแบบเป็นเซ็ตเข้ามาใหม่ก็มีนะคะ
ไปไหนต่อ อ๋อเหรออ๋อฝั่งนี้ใช่ไหม
จ้า ใช่นี่เลยตัวนี้เริ่มต้นเลยนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทผืนใหญ่
โอ้ยถูกมาก
เป็นนาโนนะคะ
โอ้ย นี่เจ็ดสิบเก้าบาทเหรอ
เจ็ดสิบเก้าบาทจ้า
ป้า คุณใหญ่มาก
จ้ามีสองสีอ่ะสองรุ่น นะคะสองรุ่นสองรุ่น
สวยๆแล้วก็นุ่มมากด้วย
ค่ะอันนี้
โอ้ว้าวลายแบบ
พีซีอ้วนนะคะเอาหมดนะเอาอยู่นะ
อ่าแบบพูดที่อังกฤษมากเลยนี่นี่นี่เขาจะมีตรงที่ห้อยด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ไม่ต้องกลัวหล่น
เอาไว้ห้อยแบบตากแห้งเออไม่ต้องไม่ต้องราวพาดแบบใช้พื้นที่เยอะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ห้อยอย่างเงี้ยปึ๊บก็ได้แหละ
ใช่
ง่ายๆใช่คนดูเยอะมากเลย
อืม
Follow me วันเนี้ยดูสิ เนี่ยต้องดีนะที่ไลฟ์วันนี้เลยอ่ะคนดูเยอะมากอย่าลืมแวะมานะคะหรือทัก
<laughs> ใช่ นี่เลย เลย นี่ค่ะถ้าอยากได้เป็นกล่องก็มีแบบนี้ให้นะคะ
แชทก็ได้
ทั้งทั้งกล่องนี้ร้อยแปดบาทนะคะรวมกล่องใช่
ถูกมาก แปดบาทนี่คือค่ากล่องไงแค่นั้นเองถูกมาก
ค่ะ ใช่ รวมกล่องตัวนี้จะเป็นจัมโบ้วันนี้โดนเหมาไปสิบกว่าผืน้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็สวย โอ
นะคะอันนี้จัมโบ้
จัมโบ้คือผืนใหญ่โอ้โทษค่ะ
<laughs> อันนี้มีสองลาย อันนี้ดีเจนุ้ยต้องสามรอบแล้วล่ะ
โอ้ย
<laughs>
คุ้มคุ้มเกินคุ้มอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ผืนใหญ่มาก
นี่นะ ใช่ผืนใหญ่มากนะคะ
ราคาเบาด้วย
ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
เออถูกถูกอ่ะและของดีนะ
เคยเคยซื้อเคยซื้อ เองอ่ะเคยซื้อมาใช้เองอ่ะสองร้อยสี่สิบผืนหนึ่ง
อืม
แต่มาเจอของตัวเองร้อยสามเก้าโอ้โห
ตกใจ เสียใจด้วย <laughs> เออ
เสียใจด้วยนะคุณไม่ได้ไปต่อ คุณรีบ <laughs> คุณรีบ
นั่นแหละถ้าเราถ้าเราตัดสินใจแบบว่ารวดเร็วเราจะไม่ได้ของดีนะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่เนี้ยมาเจอ
นั่นก็เหมือนกันนะคะวันนี้ลูกค้าก็มามารับแบบเป็นแบบกล่องนะคะ ตอนนี้รวมกล่องด้วยก็ร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ
ถูกมากถูกมากอีกแล้ว
เผื่อใครที่อยากได้เป็นของขวัญเนาะ ช่วงนี้เริ่มมาแล้วของขวัญ
นี่แบบนี้ก็มีอันนี้เหมาะกับวัยรุ่นนะแบบเนี้ย
จ้ะ
นี่นี่ผ้าไทยกันแบบเนี้ย
ตัวนั้นร้อยยี่สิบเก้าจ้ะ
เนี่ย น่ารักมาก
ร้อยยี่สิบเก้าผืนใหญ่ผืนใหญ่ทุกผืนนะคะ
แพ็กเกจเขาดูแบบน่ารักอ่ะน่ารักพรีเมียม
ใช่ นี่ อันนี้ก็ผืนใหญ่ ร้อยยี่สิบเก้านะคะ
ร้อยยี่สิบเก้า วู ดูสิ
อาจจะอาจจะเล็กกว่าผืนเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เป็นจัมโบ้นะคะ
แบบนี้แบบอุ้มน้ำดีมากเลยนะแบบเนี้ยซับน้ำดีเลยแหละ
ค่ะ ซับน้ำดีไม่เป็นขนนะคะ
อืมนุ่มมากด้วย
อ่า แล้วใครที่แบบว่าอยากได้ของขวัญเนี่ยค่ะเรามีแบบเป็นกิฟต์เซตให้นะคะอันนี้มาใหม่นะ
อ่านี่ไง นี่ไงนี่ไง
มาใหม่ นี่ค่ะ
น่ารักก็เป็นแบบ
ค่ะ
ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าเช็ดผม
ใช่ได้สองผืนนะคะในราคาร้อยยี่สิบเก้า
แล้วถูกมาก ถูกมากจริงๆนี่
ใช่ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากใส่กล่องเนาะเราซื้อแบบนี้ไปแล้วซื้อเป็นถุงน่ารักน่ารักใส่ส่งมอบได้
อืม
ค่ะลดลดค่าใช้จ่ายเราได้ด้วยนะ
สามสิบเก้าบาทได้ถูกสุดเหมือนผ้าผ้าผ้าเช็ดผม
ใช่ อ่าเป็นผ้าเช็ดผมค่ะ
นะ
ผ้าเช็ดผมก็ผืนจะเป็นประมาณนี้
เนี่ยเอ็ม ซีนิซี่ใช้เช็ดเช็ดตัวนะเนี่ย
ค่ะ อ่า
เรื่องจริงเรื่องจริง
แต่เล็กมาก
ฉันสามารถเช็ดตัวได้
ค่ะ อันนี้เรามีคอตตอนกับนาโนนะคะมีสองมีสองเนื้อผ้า
ราคาเท่ากัน
ค่ะราคาเท่ากันก็คือสามสิบเก้าบาทนะคะ
สามสิบเก้าบาท แล้วแต่ชอบ
ค่ะแล้วผ้าขนหนูผืนเล็กที่แบบว่าเราอยากเอาไว้แบบว่า
นาโนนุ่มอ่ะ
อเนกประสงค์นะคะนี่ยี่สิบเก้าบาท
นี่อันอันอันนี้เช็ดปาก
เช็ดปะ
เช็ดน้ำหมาก
น้ำหมาก
<laughs> นี่เดี๋ยวไม่ได้นัดหมาย <laughs> ซื้อให้คุณยาย
เอ๊ะยังไง แหมไม่ได้นัดหมายได้ถูกใจด้วยนะ
เออ ก็มันจริงนะมันได้อยู่นะได้อยู่นะเออเช็ดหน้าเช็ดเหงือกอะไรเงี้ย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ เล่นได้เล่นได้ เช็ดน้ำหมากเออก็สีก็ได้นะนี่เห็นไหม
อืมเนี่ยชอบเลยแหละชอบเลยแหละวัยเก่าชอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยสวยๆหรือว่าอยากได้เป็นแบบนี้ก็ได้
เก๊กหน้านี้น่ารัก
ใช่
อันนี้มอบให้กันน่ารักน่ารักเด็กๆเนาะ
น่ารักน่ารัก
เนี่ยมอบให้กันสามสิบเก้าบาท
เด็กๆพกพาไว้เช็ดมือเช็ดรถ เช็ดรถก็ดีนะไม่เป็นขน
อืมได้หมดอเนกประสงค์ว่างั้นเถอะ
พวกนี้ได้หมด ใช่ค่ะอเนกประสงค์
นะคะไป เราไปตรงผ้าต่อ
อ่ะเราไปกลุ่มของ เราก็มีกระเป๋าด้วยนะหลายราคานะคะร้อยยี่สิบเก้าสองห้าเก้ากระเป๋ากระเป๋ารุ่นนี้สองห้าเก้า
เอ๊ะแบบนี้กันน้ำได้นะ
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นผ้าร่มผ้าร่มกันน้ำได้
ตอนนี้ขายดีมาก สองห้าเก้านะคะ
ใหญ่เลยค่ะ
จุดี
เออใช่ค่ะเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนได้เวลาแบบเราแบกเป้มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs>
ไม่เปียก กระเป๋าไม่เปียกคนเปียก
กระเป๋าไม่เปียกคนเปียกแล้วก็
ถ้าไม่ใส่เสื้อกันฝน
เราก็จะมีเครื่องกลุ่มเครื่องนอนก็จะมีหมอนหนุนหมอนข้างร้อยยี่สิบเก้านะคะแล้วก็จะมีชุดผ้าปูที่นอนสามฟุตครึ่งร้อยเก้าเก้า
ค่ะ
ห้าฟุตกับหกฟุตสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม
หมอนปลอกหมอนหนุนอย่างเดียวสามเก้านะคะเราจะไปไวๆ
มาเป็นเซตเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
สองห้าเก้าถูกมาก
ค่ะ ไปไวๆแล้วก็
ไล่ใคร
อ่ะฮะ ค่ะอันนี้เป็นผ้าห่มขนมิ้มค่ะเป็นขนสัตว์เทียมนะคะ เราจะมีสองสองแพ็กเกจด้วยนะ
นุ่มมาก
นุ่มมาก
ก็จะบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวจะไปเอาอีกรุ่นหนึ่งมาให้ดูนะ
นี่จะบอกว่า เอ็ม ซี Nissy อ่ะ
ได้ไปแล้ว
ซื้อหลายผืนมากที่ Follow me อ่ะ <laughs> คือแบบมันนุ่มมากอ่ะพอเราพอเรานอนแล้วอ่ะ
อ่ะ
เธอไปลากอะไรมาให้โชว์
เราห่มแล้วเราแบบ
อ่ะเยอะมากเลย
เรา happy มากอะพอเรา happy เราก็เราก็ซื้อไปฝากคนที่บ้านเต็มไปหมดเลย
เยอะมากเลย เนี่ย อันนี้แพ็กเกจที่สองที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะหกฟุตเหมือนกันใช่ค่ะหกฟุตนะ
ตัวใหม่ล่าสุด นุ่มมาก
ค่ะนุ่มมาก
นุ่มมากเลยอุ่นมากด้วยช่วงนี้เหมาะเลยกับแบบบรรยากาศหน้าฝนอะ
จ้ะ ใช่สวยงามตามท้องเรื่องนะคะไปเป็นของฝากของขวัญก็ดีนะ
น่ารักอะ <laughs> ผืนนี้เท่าไหร่น้องอ๋อม
<laughs> สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ถูกมากถูกมาก
ที่อื่นขายประมาณสามเก้าเก้า สามห้าเก้า
รู้ไหมพี่ไปเดินงานกาชาดล่าสุดอะ
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเกือบหกร้อยใช่สไตล์นี้เลยเขาก็เลยบอกเฮ้ย
ใช่ไหม แล้วแต่ด้วย <laughs> มาเอา Follow me ก็ได้
ฉันมาซื้อตึกสุนีดีกว่า Follow me ดีกว่าฉันเห็นราคาแล้วฉันรู้เลยว่าอันไหนถูกและอันไหนดี
ใช่แพ็กเกจเดียวกันคุณภาพสินค้าเหมือนกัน
เขาก็ดีแหละแต่ว่าเขาแพงกว่าไง เรารู้แล้วของดีของถูกอยู่ตรงนี้เราก็มาซื้อ
จ้า อ่าแล้วก็ตัวนี้ หมอนหมอนผ้าห่มเราก็จะมีสองเก้าเก้า สามห้าเก้าโลมาสี่เก้าเก้านะคะ
น่ารักมากได้ซื้อเป็นของใช
เป็นของฝากของขวัญก็ได้ให้ห่อก็ได้นะเรามีบริการห่ออ๋อได้ค่ะลูกค้าจ๋า
่
เห็นไหม
อ่าลูกค้ามา
ค่ะเอาผืนนี้ด้วยนะคะสามเก้าเก้าจ้ะ
นี่ นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ น่ารักมากเลย
ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเอา
เนี่ยหลากหลายราคาด้วยนี่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นผ้าห่มได้ด้วย นี่อันนี้เวลาที่เราเดินทางไปนั่นนู่นนี่สัมมนงสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นผ้าห่มได้ด้วย
ได้เลยนะ จ้า โอเคค่ะ ได้แล้ว
ใช่ค่ะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มได้ด้วย
อ่าน้องน้องไปเดินบินใช่ไหมคะ
หลากหลายก็ราคาเขาก็หลากหลายก็เริ่มต้นที่สองเก้าเก้าก็ถูกมากเลยนะอย่างอย่างเงี้ยสองเก้าเก้า
จ้า จ้า
เป็นเนี้ยเป็นรูปผลไม้ใช่ไหมอันเนี้ยหมักนัดเหรอนี่รูปหมักนัดใช่ไหม
สามเก้าเก้าค่ะ
<laughs> สับปะรดเนี่ยสามห้าเก้าแล้วก็นี่แก๊งโลมาแก๊งโลมานี่สี่เก้าเก้านะคะ
อ่ะถ่ายถ่าย
อ่ะอันนี้มันเป็นผ้าห่มได้ด้วยหรือเปล่า
ที่โอนเราอยู่ไหน
อุ้ยจริงๆด้วยเห็นไหมคะเนี่ยไส้น้องออกมาเป็น <laughs> เป็นผ้าห่ม
ค่ะ
น่ารักมากแม่หนุนได้อะไรได้แล้วก็ห่มได้ด้วย
อ่ะต่อเลย สามเก้าเก้าลูกค้าสแกนจ่าย จ้ะ
ซื้อเป็นของขวัญ ได้ดีเลย
สแกนหรือยังคะ จ้ะสแกนสแกน
ตอนนี้ก็เป็นแบบเหมือนเหมือน
เลยค่ะเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปหน้าสลิปด้วยนะคะ
ผ้าห่มนวม
อืมถ่าย
อันเนี้ยข้างในอ่ะ ข้างในมันจะเป็น ขน นี่ว่าขนขนเป็ดเทียมไหมขนเป็ดเทียมและขนห่านเทียมนะน้องอ๋อมอันเนี้ย
จ๋า
นุ่มมาก
นุ่มมากเมื่อเช้าก็ออกไปสองผืนนะคะ
นุ่มมาก อันนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะที่อื่นขายผืนละพันนะคะพันสองพันนะคะ
อุ้ยสมราคานะ ใช่ใช่ใช่จริงๆอยากจะให้มา
หกฟุตนะคะ นุ่มมาก
มาแบบสัมผัสมันนุ่มจริงๆ
รู้สึกว่าแอดมิน เมื่อประมาณสามสี่วันที่แล้วก็มาลูบๆคำๆค่ะ
แอดก็แอดก็มาจัดไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็มาลูบๆคำๆอยู่นะคะ
อันเนี้ยอันนี้เพิ่งมาใหม่หรือเปล่าพี่ไม่เคยเห็นถึงว่าถึงว่า
ใช่ค่ะเพิ่งมาใหม่ จ้ะ
เนี่ย
มีมีลายตามตามนี้นะคะ
ห่มได้ด้วยแล้วก็ปูปูเป็นแบบมันปูนอนได้ด้วยนะ
ค่ะใช่ หมดแล้วค่ะไปแล้วค่ะลูกค้ามารับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ๊ยอยากได้เลยอ่ะจริงๆ
นี่คือนี่ค่ะ สีสัน
อุ๊ยมันนุ่มมากจริงเลยอ่ะอุ๊ยสัมผัสได้แบบว่า
นุ่มมากนะคะ ค่ะ
ออกจากตรงนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ก็คือแบบว่านอนไม่ตื่น
<laughs> อย่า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 
นอนอ๋อไม่ใช่ นอนไม่อยากตื่น
ใช่ไม่อยากตื่นยิ่งตอนนี้หน้าฝนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
บอกว่าอยากตื่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดนอนไม่อยากจะตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> พุกไม่มีอย่านะ
เอ๊ะ เอ๊ะรู้สึกว่า จ้ะ
และแอดก็ไม่มาสักทีนะแอดก็ แอดจะจกพระนมอยู่อย่างนั้น
อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งหิ้วไปเนาะ
รุ่นนี้รุ่นนี้ สามเก้าเก้ารุ่นนี้
สามเก้าเก้าค่ะรุ่นนี้ก็หกฟุตเหมือนกันนะคะ จะไล่ราคาเลยเกรดเกรดเดียวเอ่อแตกต่างที่เนื้อผ้านะคะแต่ใยด้านในเหมือนกัน
เออแต่ตอนนี้มันจะบางหน่อย
จ้ะ ค่ะ
บางกว่าหน่อย
ผ้าจะคนละตัวกันตัวนี้จะสามเก้าเก้านะคะแล้วก็สี่เก้าเก้าด้านในเหมือน
อืม ค่ะ ด้านใน
<laughs> พาทัวร์นะคะ
แต่อันนั้นอะอันนั้นนะห้าร้อยห้าสิบอันนั้นแบบใช่เลยอ่ะดีอ่ะดีจริง
ค่ะห้าร้อยห้าสิบ จะหมดแล้วนะ ตัวนี้ก็ ไล่ระดับจากสามเก้าเก้ามาสี่เก้าเก้า
ๆเอออันนี้ก็ได้อยู่นะ
ค่ะ อันนี้เมื่อเช้าก็ออกไปสองผืนนะคะ
นี่ก็ได้อยู่ สี่เก้าเก้าแต่ว่าอันนั้นอะอันนั้นได้ที่สุดแล้ว
สวย ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบอันนั้นน่ะคือได้มากเลยจริงๆอ่ะสงสัยจะได้ผืน
ค่ะ จ้ะ เป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะ
อ๋อ
นี่
เป็นของขวัญไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นของขวัญ เราก็มีดอกไม้ติดให้
อืมน่ารัก
นะคะ น่ารัก อยากให้ห่อเรามีกล่องให้นะคะ
โอ้ยดีอ่ะ
<laughs> คือเรา support ไว้หมดแล้วนะคะเราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ
ดีพาร์ทเราแบบ เต็มที่เลยเนาะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
จ้ะแล้วก็จะมีสามห้าเก้าตัวนี้จะเป็นรุ่น
Follow me
รุ่นหนึ่งจะแบบเป็น topper ก็ได้ เป็นผ้าห่มก็ได้นะคะคือหนา
อืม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 
หนามาก
ได้เลยอ่ะอันเนี้ย
นะคะหกฟุตเหมือนกัน ตัวนี้สามห้าเก้า
รีบซื้อไว้เลยเดี๋ยวหน้าหนาว
คือบอกไว้เลยว่าห้างอื่นเราไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ ที่อื่นเราขายเท่าไหร่ แต่ที่เนี้ยสามห้าเก้า
ถูกจริงๆไปเดินดูได้เลยไปเดินทุกห้างได้เลยถูกที่สุดตรงเนี้ยจริง
ถูกจริงๆนะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นพวกเซตนะคะ ก็จะพร้อมผ้าปูนเงี้ยก็เริ่มต้นหกเก้าเก้า เจ็ดห้าเก้า
ๆอันนี้ครบเซตเจ็ดห้าเก้า
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ ผ้านุ่มมากนะคะ
อืมก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แต่อันนั้นน่ะได้สุดละ
<laughs> แต่แต่ไม่สู้ <laughs> ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนี่คือ
ออกออกจากวังวนตัวนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ที่สุดแล้วตั้งแต่สัมผัสมาใช่ใช่แต่สัมผัสมาคือคือดีอ่ะ
อ่า
ตรงนั้นน่าจะมีอะไรสักอย่างให้เราไปสัมผัส
จริงค่ะแอดมิน
ก็
หนีจากตรงนั้นไม่ได้
นอกจากนั้นเราก็จะมีในกลุ่มของที่นอนปิกนิกนะ
อีก
ถ้าถ้าลูกค้าแบบว่า อยากไปนอนหอพักไม่มีที่นอนเป็นห้องโล่งๆสามฟุตครึ่งเราสี่ร้อยห้าเก้าแล้วก็ห้าฟุตห้าเก้าเก้าหกฟุตจะอยู่ที่เจ็ดห้าเก้า
อืม อืม
ราคาไม่ถึงพันค่ะร้านเนี้ย
ใช่ ถูกจริงๆถูกจริงๆอืม
หาหลักพันยากมีไม่ถึงมี มีอยู่แค่สองรายการมั้งที่ถึงพันนะคะ
ทั้งดีทั้งถูกก็จะมีแค่พวกเก้าอี้อะ
เนี่ยเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้เนี่ยหลักพันโอเคใช่ แต่ที่เหลือไม่ถึงพันนะคะ
วัสดุไงพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันดีดี
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่ไม่หงายเงิบค่ะ
แอดนั่งแอดนั่งนะตอนนี้ <laughs> แอดกลัวไงเงอ
<laughs> ช่วงนี้อ่าใครที่ไปเหนือเนาะ ไปแบบว่า
จะไปแบบว่าขึ้นดอยเออ
นอนแคมป์ขึ้นดอยขึ้นเขา ตัวนี้เป็นถุงนอนนะสามเก้าเก้า
ห่อได้เลยใช่ไหมถุงนอนดักแด้ใช่ไหมแบบเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวยุงค่ะกลัวงูอย่างเดียวไม่ใช่
ห่อตัวห่อตัว <laughs> ยุงไม่กัด
<laughs> ยุงไม่กัดแต่งูเข้าแน่นอน
ไว้ <laughs> เราก็ต้องแบบว่า
เอ๊ยยังไง
หาสมุนไพรกันงูสิเออ
ใช่ <laughs>
คนคนที่แบบเขาตั้งแคมป์เขารู้ดีอยู่แล้วแหละเขาต้องดูแลตัวเอง
ค่ะใช่
ของดีของดี
มุ้งมุ้งกระจกสายร้อยห้าเก้านะคะ
อืม มีครบหมดช่วงนี้ยุงเยอะยุงเยอะมากนะฝน
อ่ะใช่ เบาะรองคาน เบาะรองคานสามเก้าเก้านะคะแล้วก็จะมีพรม
อืม
พรมเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรผืนใหญ่ๆนะคะ ใครที่แบบว่าขึ้นบ้านใหม่ จัดงานบุญงานบวชหรือว่าแบบซื้อไปถวายวัดก็ได้ร้อยเจ็ดเก้า
ถูกมากแล้วดูแบบดูพรีเมียมพาราตะ
หลักร้อยนะคะ หลักร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวกางให้ดู ดูก่อนก็ได้กางให้ดูก่อนเผื่อแบบว่าลูกค้าเข้ามาดูในไลฟ์ ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
เนาะว่าเออมันมันแบบใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ยดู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 
ใช่ ค่ะ
ดูลาย
พระอาจารย์มาเหมาอยู่เรื่อยค่ะ สร้างวัด
สวยอ่ะมันมันดูแบบ
ค่ะ ค่ะ
ดูพรีเมียมมาก แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ยังสวยเลยอ่ะ
ใช่
แค่เนี้ยตรงตรงเนี้ย
ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลังยังสวยเลยอ่ะเป็นแบบเป็นวิบวิบวับวับเลยอ่ะข้างหลังอ่ะดูสิ
ข้างหลังยังสวย ฮะ นี่แหละ ร้อยเจ็ดเก้านะคะ
พรีเมียมพรีเมียมในราคาเบาที่สุด
ใช่ อ่ะเดี๋ยวพับเองค่ะดีเจนุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซี่พับเองค่ะ <laughs> ผืนใหญ่เดี๋ยวดีเจนุ้ยล้ม <laughs>
เนี่ยตัดสินใจนะมา Follow me เนี่ยจะต้องได้อะไรกลับบ้านไปสักอย่างจริงๆ
อ่ะจองนะคะ
เพราะว่ามันถูกมากเลยอ่ะแต่ของถูกๆเต็มไปหมดเลย
แล้วก็จะมีที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ
โอ้ล่าสุดเลย
อ่า
แอดชอบเลยตอนนี้แอดมิด
ผ้าม่านนะคะ
เพิ่งเพิ่งได้บ้านใหม่เพิ่งทำบ้านใหม่มากำลังหาผ้าม่าน
นี่ อ๋อนี่ผ้าม่านเป็นม่านหน้าต่างนะคะแอด นี่ค่ะร้อยเก้าเก้า
สวยมากเลยแล้วเก้าเก้า
ค่ะร้อย
เลยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้านะ เล่น
นี่นี่เป็นลายเหมือนเหมือนเหมือนหนังหนังสัตว์อะ
นี่ค่ะ
สวย
ม่านกรองแสง
ใช่
อ้าวเป็นม่านกรองแสงได้ด้วย
ซื้อที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะร้อยเก้าเก้านะคะ
เพราะว่าเพราะว่าแอดมินเคยซื้อไปแล้ว
อืมแอดมินคือไปไปเดินทั่วอุบลราชธานีแล้วอะจริงมันราคานี้มันไม่มีจริง
ถูกถูกสุดเท่าไหร่คะแอด น่าจะประประมาณเจ็ดร้อย
ๆเกือบเจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดแปดร้อย
งานกาชาดก็ประมาณนี้แหละ
ใช่
อืม
แต่นี้ร้อยเก้าเก้านะร้อยเก้าเก้า
ถูกมากอะทำไมเขาขายถูกได้เพราะว่าคือคือสั่งมาเยอะแล้วสั่งมาเยอะแล้วก็ได้แบบ
ใช่ค่ะ
demand supply ที่มันแบบพอดีกันแต่ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าหมดแล้วหมดเลยค่ะนานแล้วนะ
เนี่ย ไม่มีเติม
นานแล้วนะที่ที่ไม่มีของเข้ามาเข้ามาให้เพิ่งมีของเข้ามาให้ใช่ค่ะ
เนาะเพราะมันหมดนานกว่าจะมีของมา
เนี่ย
ทุกอย่างคือแบบจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะของ Follow me อ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์นำเข้านะคะลูก
อืมจากไต้หวันบ้างจีนบ้างฮ่องกงบ้างญี่ปุ่นบ้าง
เป็น ใช่ค่ะฮ่องกงบ้าง อเมริกาบ้างแล้วแต่
เออ
แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นโรงงานที่ผลิตค่ะโรงงานที่ผลิตแล้วเขาก็กระจายสินค้าให้กับแต่ละเคาน์เตอร์ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของยุโรปก็มี อืมคือเป็นของมือหนึ่งทั้งหมด
ใช่ค่ะเป็นสิน
บางคนคิดว่าจะเป็นมือสองนะเพราะเห็นมันถูกไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะเป็นงานป้ายบ้างแล้วบางบางบางรุ่นที่เราเอามาเซลล์ก็คือจะเป็นสามตัวร้อยบ้าง
มือหนึ่งทั้งหมด อืม
ซื้อสองแถมหนึ่งบ้างนะคะ
ของเกาหลีอะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างกางเกงว่ายน้ำเก้าสิบเก้าบาท
เออถูกมาก
หาที่ไหนไม่ได้นะคะราคานี้กางเกงว่ายน้ำเก้าสิบเก้าบาทชุดว่ายน้ำของเด็กนะคะก็ร้อยเก้าเก้าชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่ก็ร้อยเก้าเก้า
ถูกมาก เออเนี่ย
จะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาเท่ากันหมด
ใครจะมาสวนน้ำชั้นสี่อ่ะ
ฮะ
ยังไม่มีชุดว่ายน้ำมาซื้อที่นี่ถูกมากเพราะยังไงต้องใช้ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ หมวกว่ายน้ำยี่สิบบาท
โอ
แว่นตาว่ายน้ำร้อยยี่สิบเก้ากับร้อยห้าเก้า
้ อืม
นะคะ
ถูกมากเลย
แล้วก็จะมีที่จัดโปรเสริมเข้ามาเพิ่มเติมก็จะมีกลุ่มเสื้อยืด
อืม
ร้อยห้าสิบเก้าบาทซื้อสองแถมหนึ่ง
เออโปรด
นะคะกางเกงขาสั้นราคาร้อยยี่สิบเก้า
ี ค่ะ
ก็สองแถมหนึ่ง นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มพวกเสื้อกันหนาวเสื้อเชิ้ตที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติม
อืม
สินค้าหลายรายการค่ะของ Follow me ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะเสื้อผ้าเด็กก็เยอะนะคะชุดนางฟ้าฟุ้งฟิงนะคะกระโปรงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเราก็มีนะคะ
แล้วราคาเบา
เบาเบา
เบาสบายกระเป๋าที่สุดเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เราจะจบตรงนี้แล้วเนาะเพราะว่าฉากเราสวยมากเลยเป็นผ้าม่านฉากสวยมาก
อ่าใช่นี่ฉากสวยมากเลย นี่สวย
เดี๋ยวระบบให้น้องอ๋อมไปดูแลลูกค้าลูกค้าเยอะมากเลย
ค่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
ยังไงถ้าแบบใครที่มาที่ตึกสุนีอย่าลืมแวะมานะ
ค่ะ
ที่ชั้นสองนะคะ
จ้ะ
Follow me คือถ้าแบบจอดรถตรงเนี้ยลานจอดรถชั้นสองอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดินเข้าประตูมาเจอเลย
เจอเลยค่ะ
เจอเลยเจอง่ายมาก แล้วก็ของดีเต็มไปหมดนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอ๋อมไปดูแลลูกค้าแล้วนะคะเราสองคนหมดเวลาแล้วแหละ
<laughs> ใช่ค่ะ โอเค
อย่าลืมทักแชทแอดมินเพจมานะ
ค่ะ
เรายินดีที่จะดูแลท่านนะคะ ส่งของผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะ
ค่ะ จะส่งให้ด้วยนะ
เคอรี่ถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเคอรี่เขามีโปรโมชั่น
ค่ะ
สิบเก้า บาท
อ๋อ
ส่งเป็นซองถูกมาก
ค่ะ
อืม ก็สั่งได้ส่วนใครมาช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อเอง
ค่ะ
ได้ตัวเองได้นะจ๊ะ department store อ่ะแอดแอดแบบว่ามือชาแล้วตอนนี้
<laughs> ได้ <laughs>
<laughs> บอกจะไลฟ์สิบนาทีจะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมันอ่ะ
จะจะครึ่งชั่วโมงแบตหมดหรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ ไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามนะคะ
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องหอมจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ